สำนักข่าว9ล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์ สำหรับวันนี้สำนักข่าว9ล้านวิว มารายงานการสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ที่โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรสเชียงใหม่ถนนช้างคลาน เชิญรับชมได้แล้วครับ สำหรับพิธีสำคัญดังกล่าวของชาวไลออน จัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2565 มีสโมสรที่เข้ารับการสถาปนาคณะกรรมการบริหาร สโมสรปี 2565 ถึง 2566 ดังนี้
ท่านนายกสโมสรและคณะกรรมการบริหารสโมสร ตลอดจนถึงสมาชิกสโมสรไลออนทั้ง 16 สโมสรทุกท่าน ที่ได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ เพื่อบริหารงานของสโมสร ทำกิจกรรมต่างๆตามนโยบายของไลออนสากล และผู้ว่าการภาคได้อย่างยอดเยี่ยม คณะกรรมการบริหารสโมสรทั้ง 16 สโมสร ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายนี้ ได้ทำหน้าที่บริหารงานของสโมสรมาครบวาระ1 ปีแล้ว ผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่พวกเราทุกคน บัดนี้ ถึงเวลาที่คณะกรรมการบริหารชุดนี้ จะต้องส่งมอบหน้าที่การบริหารงานสโมสร ให้แก่คณะกรรมการบริหารสโมสรชุดใหม่
ท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A1 ปี 2565 ถึง 2566 ท่านคณะกรรมการบริหารสโมสรทุกท่านครับ ตามมาตรา 7 และ 8 ข้อ 1 แห่งธรรมนูญและข้อบังคับสโมสรไลออนส์ฉบับมาตรฐานได้บัญญัติว่า คณะกรรมการบริหารสโมสรประกอบด้วยนายกสโมสร นายกสโมสรเพิ่งผ่านพ้น อุปนายก เลขาธิการ เหรัญญิก ประธานฝ่ายกิจกรรมบริการ ประธานฝ่ายสื่อสารการตลาด ประธานฝ่าย สมาชิกภาพ รวมทั้งกรรมการบริหารอื่น ๆ ที่ได้รับเลือกตั้งทั้งหมด คณะกรรมการบริหารสโมสรจะต้องจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการเป็นประจำเดือน ตามเวลาและสถานที่ที่คณะกรรมการบริหารสโมสรกำหนด ดังนั้นคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออน
ที่ได้รับเชิญมาร่วมงาน ในพิธีสถาปนา คณะกรรมการบริหาร สโมสรไลออนปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ทั้ง 16 สโมสร
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้เลือก โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย